เอวัมเม สุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา สักเกสุ วิหะระติ กะปิละวัตถุสมิง มะหาวะเน มะหะตา ภิกขุสังเฆนะ สัทธิง ปัญจะมัทเทหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ สะทะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติตา โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะนายะ ภิกขุสังฆัญจะ อะถะโข จะตุนนัง สุทธาวะสะกายิกานัง เทวานัง เอตะทะโหสิ อะยังโข ภะคะวา สักเกสุ วิระหะติ กะปิละวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตา ภิกขุสังฆเน สิทธิง ปัญจะมัต เตหิ ภิกขุสะเตหิ สัพเพเหวะ อะระหันเตหิ ทัสสะหิ จะโลกะธาตุหิ เทวะตา เยภุยเยนะ สันนิปะติปะตาติ โหนติ ภะคะวันตัง ทัสสะยนา ภิกขุสังฆัญจะ ยันนู นะมะยัมปิ เยนะ ภะคะวา เตนุปะสะ สะกะเมยามะ อุสังกะมิตวา ภะคะวันโต สันติเก ปัจเจกถาสา ภาเสยามติ อะถะโข ตา เทวะตา เสยถาปิ มานะ ภะละวะ ปุริโส สะมิชฌิตัง วา พาหัง ปะสาเรยะ ปะสารีตัง วัง พาหัง สะมิชเชยะ เอวะเมวะ สุทธาวาเสสุ เทเวสุ อันตะราหิตา ภะคะวันโต ปุระโต ปาตุระหังสุ อะถะโข ตา เทวะตา ภะคะวันตัง อะภิวาเทวะตา เอกะมันตัง อัฏฐสุงสุ เอกะมันตัง ทิตา โข เอกา เทวะตา ภะคะวันโต สันติเก อิมังคาทัง อภาสิ มหาสยโม ปวัสสนมิง เทวกายาสมาคตา อาคะตัมหะ อิมังสมะ ธัมมะสมยัง ทักขิเต ตาเยวะ อปราชิตะสังติ ขันติ อะถะโข อปราเทวตา ภะคะวันโต สันติโก อิมังคาทัง อภาสิตันตระ ภิกขโว สมาทหัง สุง จิตตัง อัตโน อุชุกะมะกังสุ สาระธีวะ เนตานิ คะเหตวา อินทริยานิ รักขันติ ภัณฑิตาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวันโต สันติเก อิมัง คาถัง อะภาสิ เชตวา ขีลัง เชตวา ปะลีฆัง อินทะคีลัง อะจะหะมะเนชา เต จะรันติ สุทธาวิมา จักขุมาตา สุทันตา สุสูนาคาติ อะถะโข อะปะรา เทวะตา ภะคะวันโต สันติโก อิมัง คาถัง อะภาสิ เย เกจิ พุทธัง สะระณัง คะตาเส นะเต คะมิสสันติ อะปายะภูมิง ปะหายะ มะนุสสะเทหัง เทวะกายัง ปุริปุเรสันติเต อะถะโข ภะคะวา ภิกขุ อามันเตสิ เยปุยเยนะ ภิกขะเว ทะสะสุ โลกะธาตุสุ เทวะตา สะนิปะติตา โหนติ อะถาคะตัง ทัสสะนายัง ภิกขุสังฆัญจะ เยปิ เต ภิกขะเว อะเหสุง อะตีตามัฏฐานานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทโธ เตสัมปิ ภะคะวันตานัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา อาเหสุง เสยะถาปิ มะหัง อัตระ หิ เยปิ เต ภิกขะเว ภะวิสสันติ อนาคะตะมัฏฐานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธา เตสัมปิ ภะคะวันตัง เอตะปะระมะเยวะ เทวะตา สันนิปะติตา ภะวิสสันติ เสยะถาปิ มะหัง เอตะระหิ อาจิกขิสสามี ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ กิตะยิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ เทสิสสามิ ภิกขะเว เทวะกายานัง นามานิ ตังสุณาทะ ทาสุ สาธุกัง มะนะสิกะโรถะ อภิสมีติ เอวัม ภันเตติ โข เต ภิกขุ ภะคะวะโต ปัจจะโสสุง ภะคะวา เอตะโวจะ สิโลกะมะนุสกัสมิง ยัตถะ ภุมมา ตะสัสสิตา เย สิตา คิริคัพภะรัง ปะหิตตะตา สะมาหิตา ปุโธ สีหาวะลัลลีนัง โมมะหังสาภิสัมพุโน โอทาตะมะนะสา สุทธา วิปัสสันนะมานาวิลา ภุยโย ปัจจะเสเต ยันตวาวะเน กะปิลวัฏฐะ เว ตะโต อาตะมัญญะติ สัตถา สาวะเก สาระเน ระเต เทวะกายา อะภิกกันตา เต วิชานะถะ ภิกขะโว เตจะ อะปะมะระกุง สุตวา พุทธัสสะหัสสะนัง เตสัมตุระหุญาณัง อะมะนุสสานะทัสสะนัง อัปเปเก สะตะมัทธะคุง สะหัสสัง อัฏฐะสาตะริง สะเต อะเก เอเก สะหัสสะนัง อะมะนุสสานะมัทธะสุง อัปเปเกนันตะมัทธะสุง ทิสา สัพเพ พุทธา อะหุง จันตะสัพพัง อภิญายะ วัคคะติตวานะจักขุมา ตะโต อามันตะยิ สัตถา สาวะเก สาระเน นะเต เทวะกายา อะภิกกันตัง เต วิชนะถะ ภิกขะโว เยโวหัง กิตติสยมิ คิระหิ อนุปุปปะโส สัตตสหสาวะยักขาคุมมากลปิวัฏฐวา อิทธิมันโต ชุติมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ชะหะสหะ เอมะ เอมะวะตายักขานัตตะวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะนัง เอเจติ โสฬสะสะหัสสายักขานะตะตะวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง เวสาสมิตตาปัจจะสตายักขานาตะวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง กุมภีโรราคะหะหิโกเวฬุรัสสะนิเวสนัง ภุยโยนัง สัตตสหัสสัง ยักขานัง ปริ รุปาสติ กุมภีโรราคะ ชะราชะหิคะหิโกโสปะคะสามิติงวะนัง ปริมัจจะทิสังราชาทะตะรัตโธปสาสติคันธพานังอิทธิปติมหาราชายะสสิโน โสปุติ ตาปิตัสสะภะหะโว อินทมานา มหาภาละอิทธมันโต ชุตตมันโต วัณณวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ทักขิณัญจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปะสาสะติ กุมภัณฑานัง อธิปติมหาราชายะสะสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะภาละ อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ปัจฉิ มัญจะทิสังราชา วิรูปักโข ปัสสะสาติ นาคานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะภาละ อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง อุตะรัญจะทิสังราชา กุเวโร ตัปปะสาสะติ ยักขานัง อธิปติมหาราชายะสัสสิโส ปุตตาปิ ตัสสะ ภะหะโว อินทะมานา มะหะภาลา อินทะมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อะภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง ปุระมัตถิสัง ธะตะรัฏโฐ ทักขิเณนะ วิรุฬหโก ปัจฉิเมนะ วิรูปักโข กุเวโร อุตะรังทิสัง จัตตาโร เต มหาราชา สะมันโต จะตุโรทิสา ทัลละทะละมานา อัฏฐสุง เวเน กะปิลทะวั เว กะปิลวัฏฐเว เตสัง มายาวิโน อะทาสา อาคู วัญจินิกา สทามายา กุเกตุ เวเกตุ วิทูจะวิถุโต สหจันทโน ละมะกามเสโถ จะกินนุมันถุ นิมันถุจะปนาโท โอปะมัญโญ จะเทวสูโต จะตะมาละติจิตตเสโน จะคัมโภ นะโลราชาชะโนสโภ อาคูปัจจะสิโข เจวะติภะรู สุริยะวัชสา เอเตยันเต จะราชาโน คัมภทาสหราชุภิโมทะมานา อภิกา มุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง อะทาคูนาสภานาคา เวสาลา สหจัญชกา กัมพะลัสสตารา อาคูปยคาสหยาติภิยามุนา ทะตะรันทาจะอาคูนาคายะสะสิโน เอ ราวโน มหานาโคโสปคาสมิติง วะนัง เย นาคะราเช สะหะสา หะรันติ ทิพพา ทิชาปักขิ วิสุทธจักขู เวหาสยา เต วะ วะนะมัชฌะปัตตา จิรตา สุปันนา อิติเตสา นามัง อภิยันตทา นาคะราชา สมาสี สุปัณณโต เขมะมะกาสิ พุทโธ สันติหาวิ วาจาหิ อุปวายาหตานาคาสุปันนา สรณมังสุกังสุ พุทธัง ชิตา วชิตหัตเถนะ สุมุทธัง อริสรา อสุราสิตา อัตตโร วาสวัสเส เต อิทธิมันโต ยะสะสิโน กาละกัญชามหาสมิทสมาอสุราธานะเวขทะคสาเวปจิตตีสุจิตติ จะปะหะราหาหาราโทมมุจจีสหัสตัญจะภลิปุตานังสัพเพเวโรจะมามกา สันนายะ หิตวาภลิงเสนังราหุภัทธมุคามุง สมะโยธานิพันธันเตภิกขุนังสมิตังวนังอาโปจะเทวาปัทวีจะเช จะเตโชวายโยทคาขมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจยสสาสหัสเมตตากรุณายิกาอาคูเทวายะสัสสิโนสเตสเสเตสสาทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโต วัณณวันโตยะสัสสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสมิตังวรัง เวทูจะเวทาสหลีจะอสมาจะทุเวยามาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรคิตาสุริยสูปนิสาเทวาสุริยมาคูปรคิตา นักขัตตานิปรคิตวาอาคูมันภละ ลาหะกาวะสุนังวาโสวะเสโทสโกปาคะปุรันตโทเทเสเต ทัสสาตากายาสัพเพนานัตตวัญญิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยะสะสิโนโมทมานาอภิกูกามุงภิกขุนังสามิตังวรัง อัทคูสหภูเทวาชลมัคคิริ ขิสิขาริวะอัทริทกาเจโรชา จะ อุมาปุพพานิภาสิโน วรุกา สหธัมมา จะ อุตุตา จะ อเชชกา สูเส สูเลยะรุจิรา อาคูอาคูวาสะ วาเนสิโน เทสเต สทา ทะสทากายา สัพเพนาตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง สมานาสมา มหาสมานา มนุสามนุสสตมา ทิฏฐาปทุสิกา อาคูอาคู มโนปทุสิกา อาทะคูหะระโย เทวา เยจะ โลหิตวาสุ สิโน ปะระคา มหาปะระคา อาคูเทวายะสัสสิโน เทเสเต ทะสทากายา สัพเพมานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง สุกากะรุมหา อรุณา อาคูเวขนาสาสหัสโอตะไคยหา ปาโมกขะ อาคูเทวาวิจักขณาสมามัตตาอารักขะอาชา มิสกายะจะยะสัสสิโน อะทะนะยังอาคังปยุชโน โยทิสาอภวิสติ เทเสตาเทสทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง เขมิยาสุ สิตายามา กะทะกาจะยะสัสสิโน ลัมพิตกะ ลามะเสฏฐาโชติมานาจะอาสวานิมมานรติโน อาคูอัทคูปะระมิมตา สเสเตสสาทากายาสัพเพนานัตตวัญญิโน อิทธิมันโต ชุติมันโต วัณณะวันโต ยะสะสิโน โมทะมานา อภิกูกามุง ภิกขุนัง สะมิตัง วะรัง สัทเทเตกายวะนิกายาสัพเพนานัตตวัญญิโน มา นามันนวะเยนะอาคัญชุงเยจันเย สะทิสา สะหะ ปะวัฏฐะชาติมังขิลัง โอฆะตินะมะนาสะวัง ทักเขโมกขะตะรัง นาคัง จันทะวัง อสิตาติตัง พรัหมา ปะระมัตโต จะ ปุตตา อิทธิมันโต สะหัสสะนัง กุมารโร ติสโส จะ โส ปะคาสามิตัง วะนัง สะหัสสะพรัหมะโลกานัง มหาพรัหมะติมะภิติฏฐะติ อุปปันโน ชุติมันโต ภิสมากาโย ยะสัสสิโน สะเทถะ อิสสะรา อาคู ปัจเจกะวะสะนะ กะวะสะวัตติโน เตสัญชะมัตโต อาคาปะหาริโต ปะริวะราโต เตจะ สัพเพ อภิกันเต ทินเส เทเว สุพรัหมะเก มหาเสนะ อภิกามิ ปัสสะ กัณหัสสะ มันทิยัง เอถะ คันธหัตถะ พันธะทะ ราเคนะ มัพพันมะถุโว สะมันตา ปะริวาเถระมาโย มุจจิตถะ โกจินัง อิทธิทัตถะ มหาเสโน กะนะมะหะเสนัง อิ อะปะเสยะ อะปะเสยะปะเสยิปาณินา ตะละมัฏฐะจะ สะรังกัตตวานะ เพระระวัง ยะถา ปาวุสโก เมโฆ ธะนะยันโต สะวิชุโก ทัสสาโส ปัจจุทวัตถิสังกุฏโธ อสัญญวาเส ตัญจะ สัพพัง อภิญญายะ วัคคะขิตวานะ จักขุมาตะโร อามันตะยิ สัทธา สาวะเก สาระเน ระเต มะระเสนา อภิกันตา เต วิชานาถะ ภิกขโว เต อะ จะอาตัมปะระมะกุง สุตวา พุทธัสสะ สาสะนัง ตีตะราเคหิ ปะกะมุง เนสัง โล มัมปิ อิญชะยุง สัพเพ วิชิตสังคะมา ภยาติเต ยะสันสิโน โมทันติ สหภูเตหิ สวกาเต ชะเนสุตาติ